สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๋า
นี่ครับ
วันนี้เราขอ
นั่งอืดๆเลย
เข้าสู่คำถามเลยเพราะว่าเวลามีค่าเหลือเกินนะคะ
โอเค
ทุกวัน
ไหล
จะเข้มข้นไปด้วย
ถามมาบาตอบ
ความรู้ทางฮวงจุ้ยโอ้ลืมถามเขา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามมา
ป๋าตอบ
ป๋าตอบ เริ่มที่คำถามแรกเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ดูบนเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านี่แล้วอยากถามให้มาถามบนนี้นะคะ แต่ก่อนจะถามนะคะ ทบทวนดูย้อนหลังค่ะ
10 ตอน
ไปที่ช่อง YouTube ฮวงจุ้ยไม่ใช่อาจารย์หม่า
แฟนครับ
แฟนคลับนะคะ แล้วก็พิมพ์เลย ถามมาป๋าตอบหรือ5 นาทีกับเคล็ดฮวงจุ้ยหรือฮวงจุ้ยเที่ยงวันมันจะมีหัวข้อให้ เรา พูดอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะ คือเคยเตือนไปแล้วครั้งหนึ่ง
เนี่ย ใช่
ทีนี้ถ้าใครเป็นเพื่อนเป็นฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องโชว์ชื่อด้วยเหรอ
นั่นแหละ เอ้ยไม่อำนาจวาสนาอะไรเนี่ยใครเนี่ย
เนี่ยค่ะยังใช้โลโก้ของท่านอาจารย์อยู่เลย ใครที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงนะคะ
นะ มันเป็นเครื่องหมายมันเป็นลิขสิทธิ์ของท่านอาจารย์เราเข้าใจว่าคุณรักอาจารย์แหละ <laughs> แต่ว่าบางทีมันก็ทำให้คนอื่นสับสน
ค่ะ
นะครับเหมือนอย่างที่ป๋าเคยบอกไงถ้าไม่เอาหน้ามาป๋ายังไม่รับเป็นเพื่อนเลย เพราะว่าเราอยู่บนโลกออนไลน์นะมันทำอะไรก็ได้
ฝากบอกให้เขาเปลี่ยน เนาะ
ใช้รูปอื่นแล้วก็บางทีใครมี Facebook อ่ะ ถ้าคุณไม่ได้แบบมามีชีวิตลึกลับหรือปริศนาเนี่ยก็ใช้ตัวตน
ค่ะ
นะ
ก็ เปลี่ยนซะนะจ๊ะ แล้วก็วันก่อนที่เราไปตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์บ้านหนึ่งที่เขาวาง
วางพวก
เสาเข็ม
เสาไม้ไอ้เสาปูนอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นเสา
เสารั้ว
ปูนซีเมนต์ใช่ไหม ค่ะ
ครับ
ป๋าบอกว่าเวลาพอวางเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนกระบอกปืนที่วางเรียงเรียงเรียง
ใช่เป็นกองไม้แบบนี้หรือว่ากองเสาอิฐแบบนี้ไม่ดีครับ
ค่ะ พอหันไปทิศไหนมันก็พิฆาต
มัน ก็แทงเข้าบ้านตัวเอง
จ้ะถ้างั้นได้ ทำงี้ละกัน
นะ <laughs> ทีนี้หนักเข้าไปใหญ่เลย
เอามาทำเป็นรั้วซะเลย
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อย่างนี้ก็ไม่ได้อีก
อันนี้เป็นอัปมงคลหนักกว่าเก่าเลยเหมือนติดคุกเลย
เนี่ย ทำรั้วซะเลยไม่เอา
ไม่เอาครับอาจารย์ไม่ให้ใช้รั้วแบบนี้เหมือนค่ายกักกัน
ก็ให้เขาไปทำโรงเก็บทำห้องเก็บ
หรือก็อย่างที่ป๋าบอกเอาไปกองไว้ด้านหลังบ้านนะให้มันขวางอย่าให้มันทิ่มเข้าบ้านแล้วกัน
ค่ะและคำถามของ FC คุณศรี
สี
เมธา ชื่อเหมือนแม่ยายน่าเกลียด
<laughs> สีเมธา
อยากขอคำชี้แจงนะคะป๋าถ้าจะใช้ตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
สร้างห้องชั่วคราวได้ไหมจริงๆถ้าคำว่าชั่วคราว
ชั่วคราวมันไม่มีปัญหาใช่แต่ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ให้ใช้เป็นบ้านครับเพราะมันเป็นโลหะ
อะไรก็ได้ อ๋อ
อาจารย์ห้ามใช้บ้านที่เป็นโลหะ
อืม นะคะ
นะครับบ้านที่เป็นโลหะจะทำให้มีผลเสียกับชีวิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่รายการอะไร
ถามมาป๋าตอบ
ถามมาปาต่อ
อ๋อถามมาป๋าตอบ
<laughs> ป๋าหลับ
<laughs> ดี
ป๋าเร่งบอกเอออย่าเกินนานเดี๋ยวป๋าหลับ
บ้านหลัก
<laughs> และ คุณแอนทองเชื้อ
ครับ
คนนี้น่ารัก
ครับ
เป็น FC ติดดาวของเราติดเพชรของเราบอกว่าปีนี้แก้ไขฝั่งมังกรไม่ได้ขอเป็นปีหน้าค่ะเพราะว่ามันตรงกับทิศใต้ นี่เขาแค่บอกเขาแค่รายงาน
โอเคโอเคก็ดีครับอันไหนที่มันไม่ได้เดือดร้อนก็เลื่อนเลื่อนไปหน่อย
ค่ะ
ครับ
คุณ พัชรณัฐรังสิพัฒน์ ขอถามสัก2ข้อ
ครับ
ประตูบ้านวงเล็บรั้วเราใช้ไม้ฝาเชอร่าปิดทึบแนวตั้งเรียงกันหรือแนวนอนเรียงกันดีคะ
อืม ได้ทั้งสองแนวแต่ต้องทึบ
กลัวว่าจะเกิดพิฆาต
แต่ต้องทึบนะ
อืม
ได้ทั้งสองแนวครับ
อืม
ทั้งนอนก็ได้ทั้งตั้งก็ได้
อ่ะ
เหมือนกันแต่ว่าชิดกันใช่ครับ
มันก็ต้อง โอเค และอีกคำถามหนึ่งกระจกติดห้องน้ำขนาด3นิ้วเราติดห่างจากเพดานห้องน้ำลงมา9นิ้วเท่ากัน4ด้าน สูงไปไหม
ป๋าว่าสูงไป สูง
เอาระดับสายตา
จริงๆป๋าใช้ที่ป๋าติดเองป๋าติดประมาณหน้าอก
อ๋อ อือฮึ เอาแค่นั้นพอให้มันสะท้อนกัน
เออ ใช่มันเออ
ติดผนังนี้ให้สะท้อนกับผนังนั้นระดับหน้าอกผนังนู้นติดให้สะท้อนกับผนังนี้
เออ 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 หรือว่าชีวิตนี้ไม่กล้าดูรูปร่างตัวเองก็ติดสูงหน่อยก็ได้
แหมมันก็ไม่เห็นอะไรเยอะป้า3นิ้วแค่นี้เอง
<laughs> แต่ แค่นี้เองแต่มีปัญหาก็คือหมั่นเช็ดหน่อย ไอ้บานที่มันอยู่ใกล้ฝักบัวเนี่ยมันจะเป็นคราบ
เออ มัน จ้ะ
เออนะเช็ดให้มันสะอาดเราต้องการความที่มันเป็นเงา
อืม ค่ะ
นะไม่ใช่เอาแบบคราบเคอะอะไรอย่างนี้
ก็หมั่นดูแลมันนะ
เออเคล็ดทุกเคล็ดทุกเคล็ดต้องดูแล
ทุกเคล็ด ค่ะเคล็ดนี่ถ้าซื้อจากห้องเคล็ดอาจารย์หมาได้ก็จะดีนะคะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอ่ะ
อืม ก็ดีครับเขาก็ทำประจุพลังล้างพลังให้ ถ้าไม่สะดวกก็หาเอา
ค่ะ
นะ
ขอถามคุณวราณัฐอัคระโชคอภินันท์ขอถามเรื่องลูกแก้วคริสตัลที่บอกว่าแขวนไว้หน้าประตู9ลูกเพราะว่าหน้าบ้านมีการขุดเจาะ
โอ้โห โอเคครับ
ทีเนี้ยมันมีการวางท่อขุดเจาะเขาก็เลยไม่อยากให้เกิดการพิฆาตก่อสร้างอีกประมาณ2เดือนจะเสร็จแล้วถ้าจากนี้แล้วต้องเอาออกไหมเผื่อ
ครับ ครับ โอเค
ไปวางตำแหน่งอื่นไปใช้ตำแหน่งอื่นต่ออีก
ก็ได้ครับเอาไปถ้ามันไม่มีการก่อสร้างแล้วคุณจะลดให้มันเหลือแค่3ลูกหรือลูกเดียวก็ได้
อืม
แล้วที่เหลือก็ไปแขวนช่องหน้าต่าง
ค่ะ ค่ะ
เล็งดีๆตรงไหนที่แสงมันส่อง
เอาให้แบบเวลา
<coughs> เออแสงส่องเข้าบ้านแล้วมันจะเป็นลุง
มันมี สเปกตรัม
สวยงาม
ค่ะ FC ติดเพชรคุณวาสนายิ่งใหญ่ ถามว่าที่บ้านมีมุกแปดเหลี่ยมตรงตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม อืม
ใช้อะไรแก้คะแล้วสามารถเอาตู้พระมาตั้งตำแหน่งนี้ได้ไหมคะจะเผาประตูสวรรค์ไหมคะ
เผาสิ
บ้านหันหน้าตะวันออกค่ะ
ก็บอกแล้วที่ตะวันตกเฉียงเหนือห้ามเป็นห้องพระไง นึกออกไหม
เป็นมุกด้วยอ่ะ
เออแล้วมุกแปดเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นหินเนี่ย
เป็นมุกแปดเหลี่ยมเกี่ยว อืม
เออจริงๆคือถ้ามันมีไปแล้วก็มันก็ช่างมันเถอะครับก็
อ่ะ อืม
เอาลูกแก้วไปแขวนก็ได้ให้มันเป็นหยางหน่อย
อ่ะ
ชั่วคราวนะแต่ว่ามันมีไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ละมันก็ต้องรับสภาพตามนั้นไป
ค่ะ อืม
มันแก้ไขไม่ได้จนกว่าสภาพมันจะหายไป
ค่ะ อืม ต่อมาเป็นเรื่องของรั้ว
อืม
ที่บางบ้านใช้เหล็กแหลม
อืม
ทิ่มบนมั่งทิ่มข้างมั่ง
ที่เราบอกพิฆาตฟ้าหรือว่าแทงเข้ามาในบ้านก็พิฆาตตัว่บ้านเอง
ใช อ่า
ถ้าพิฆาตไปนอกบ้านก็พิฆาตพลังที่จะเข้าบ้าน
ค่ะ
มันไม่ดีทั้งทุกด้าน
แล้วป๋าก็เคยบอกให้ใช้ลูกปิงปอง
เออลูกปิงปอง
หรือทำให้มันทู่หรือไม่งั้นก็เอาออก
อ่า ออกใช่
แต่ มี FC
เออ
ใช้ลูกปิงปอง
เออ
เสียบลงไป
เออ
อย่างสวยงาม นี่
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับ
เขาก็ถามมาว่ามันสีเนี่ยซีเรียสไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลือกสีต้องเลือกไหม
ก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่
อ่า
ดำๆส้มๆสวยดี
อ้าวแล้วสีอื่นๆล่ะเน้นด้วย
ก็ไม่เป็นไรนี่สีขาวเออมัน
ไม่เป็นไรใช่ไหม
คือแค่เราแค่ลบเหลี่ยม
ลูกปิงปองมันคงไม่มีไหลไม่คงมี
เออ ไม่เคยเจอลูกศิษย์บ้านเอาลูกโป่ง
ไม่มีสี ลูกโป่ง
แต่มันฟีบแล้วไง
อ๋อ อัดแก๊สอัดลมเข้าไปเสร็จ
ไม่ใช่อัดเลยเอาลูกโป่งเนี่ยยืดแล้วคุมมันเลย เหมือนสวมถุงอ่ะเหมือนสวมถุงให้มัน
โอ้ my god แล้วไง
ไม่ดีมันไม่ดีมันไม่เห็นมันยังเห็นอยู่แต่ว่าคือไอ้ตรงที่มันไม่ได้เป่าลมมันก็ดูแบบมันทู่ๆนะแต่มันไม่อยู่ตัวไง
อ่าจ้ะ
เออบางบ้านจุกน้ำปลา
จุกน้ำปลาเลยทีเดียว
ที่เคยเห็นปืนที่ยิงไหม
อ๋อไอ
จุกนั่นน่ะเออ
งานวัดน่ะเหรอ เออได้ไหม
ถ้ามันบังได้มันก็โอเคแหละ แต่ลูกปิงปองอ่ะสวยงามดี
โอเค
เออ
อ่ะและ วันก่อนที่เราก็ไปอีก
อืม
ที่มีชัยภูมิคลาสสิกที่มีร่องสวน
ล่องสวน โอเค
ทีเนี้ยร่องสวนมันก็จะแทง
อืม
พิฆาตเข้าบ้าน
ได้ อืม
ลูกศิษย์เขาก็ถามมาว่าป๋าบอกให้ตั้ง
หินก้อนใหญ่ๆ
หิน ดักไอ้ตรงร่องสวนแทงมาที่บ้านเนี่ยเขาตั้งอย่างนี้
ใช่ใช่ โอเค
อย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้ไม่แหลม แล้วก็เอามือลูบแล้วไม่เจ็บ
อืม ค่ะ
มีสองเงื่อนไข นะหินที่จะตั้งในบ้านเนี่ย
อืม
ไม่แหลมคม นะครับแล้วก็เอามือลูบแล้วไม่เจ็บ
อืม
ไม่ต้องแบบกลมดิ๊กเป็นทรงกลมเลยอย่างนี้ไม่จำเป็น
อืมค่ะอันนี้จะเห็นร่องสวนอยู่ด้านหลัง ค่ะก็ใช้ได้เนาะ
อ่า ใช้ได้ใช้ได้
โอเคและ ว่าด้วยเรื่องของน้ำค่ะป๋า
อืม
น้ำพุที่อยากจะเอามาตกแต่งสวนตกแต่งหน้าบ้านป๋าบอกว่าถ้าไม่
อืม ควบคุม
ควบคุมให้ดี
ใช่ มันก็จะเหมือนกับเงินทองอ่ะ
หรือวิชาน้ำเนี่ยคือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่รู้อย่าตั้งแต่ถ้าคิดจะตั้งตั้งฝั่งมังกร
อ่า เออ ใช่ ต้อง ใช่ต้องควบคุมได้วิชาน้ำนี่ละเอียดอ่อน
แหนมอันนั้นจะเข้ามาเรื่องทิศทางด้วย
อ่า มีทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
นั่นอันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ต่อไปเรื่องการควบคุมน้ำนะน้ำต้องควบคุมได้
เช่นอันอย่างนี้
อย่างเนี้ยมีภาชนะรองรับ
นี่อันที่หนึ่งมีภาชนะรองรับ
น้ำต้องสะอาด นะครับระดับความสูงของน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยห้ามลดต่ำลง
ค่ะ และ
อันนี้ที่มันซึมลงไปในดินเลยเนี่ยเขาจะมีอ่างเก็บอันหนึ่งอยู่ใต้ดิน
อือฮึ
ตัวนึกออกไหมแล้วเขาค่อยเอาหิน มาฝังอยู่ข้างบน แบบนี้ก็พอได้แต่ว่ามันต้องดูแลเรื่องความสะอาด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ดีที่สุดคือต้องเอาแบบที่มันควบคุมได้
อืม
นะแล้วก็เห็นมันชัดเจนสามารถทำความสะอาดได้ง่าย
ค่ะ อืม
อันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดไม่อยากให้ทำ
อย่างนี้เหมือนจะมีตะไคร่
มันเหมือนกับเขาขุดเอาไอ้ชามนั่นอะฝังไว้ในดินแล้วก็มีตะแกรงแล้วก็หินไปโรย นึกออกไหมทำให้มันดูเหมือนมันซึมไปในน้ำเลยแต่จริงๆมันก็ต้องมีภาชนะเก็บอยู่ข้างล่างอยู่ดีนั่นแหละ
ค่ะ อืม
มันทำความสะอาดยาก
แล้วก็
<coughs> ถ้าอย่างนี้เลยนี่เป็นของอาจารย์ออกแบบ
เดี๋ยว
เป็นน้ำตก3 ครั้ง
เรียกว่าน้ำตกสามหลั่นใช่ไหมคะ
น้ำตกสามหลัน
ใช้เป็นเคล็ดอย่างหนึ่งภายในอาคารบ้านเรือน
ภายในก็ได้ภายนอกก็ได้อันนี้ได้ทั้ง
ภายในก็ได้ภายนอกก็ได้โอเค
อันนี้ที่บ้านภูเขาจะตั้งข้างนอก
อืมถ้า FC บอกอุ๊ยถ้าอย่างนั้นจะ เอาอย่างเงี้ย
ก็ได้เข้าไป
อันนี้ต้องติดต่อห้องเคล็ดไหมอันนี้
ห้องเคสติดต่อห้องเคส
อ๋ออันนี้เป็นห้องเคล็ดอยู่แล้ว
ห รือหาน้ำพุเอาเองก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสที่ห้องเคสอาจจะมีน้ำภายนอกจะมีหลายแบบเหมือนกัน
แต่คือเขาควบคุมโดยการป๋าเห็นไหมเขาเอาเหมือนกับ
การมันกระชอก
พลาสติกอะ กันมันกระเด็นมันยังไงมันก็ต้องมีละออง
อ๋อใช่
อืม ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใช้ได้ก็ป้องกันได้หรือว่าเบาน้ำลงนิดหนึ่งตั้งแต่แรกนะตอนตั้งใหม่ๆควบคุมน้ำให้ดีอย่าให้มันกระเด็นออกอย่างเนี้ยก็ได้ให้มันค่อยๆตก
อืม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  ค่ะ อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องน้ำยาวๆไปวันนี้เอาให้จบอีกหนึ่งคำถาม
อืม อืม
ช้างดีไหม
ช้างดีไหม
อ่าตั้งช้างรูปช้าง
ช้าง ต้องดูลักษณะของช้างงาไม่สวนออกมาที่ประตู
จ้ะ อืม
ที่ทิศทางเดินทิศทางเข้าของพลัง
อันนี้ถือว่ามีงาไหม
ก็มีเล็กน้อย
มีเล็กน้อยอ่ะอย่างเงี้ย ช้าง
ช้างก็เหมือนกันมันต้องมีควบคุม
อันนี้เป็นรูปช้าง
direction เหมือนกันเอาหันหน้าออกก็ไม่ได้
ค่ะ อันนี้
อันนี้หลายตัว
ช้าง 108ตัวจ้ะกำลังเล่นน้ำกันอยู่ในป่าหิมพานต์
เออ อันนี้มันเป็นภาพแขวนผนัง
ใช่
มัน
อ่ะ
ไม่ดีตรงที่มันมีน้ำ
อ่ะได้ไหม
ภาพที่มีน้ำแบบนี้มันแขวนสูงไม่ได้อย่างมากได้แค่หน้าอก
ค่ะ อือหือ
สองคือต้องดู direction ด้วยว่าน้ำเนี่ยมันไหลออกนอกบ้านหรือเปล่าเช่นสมมุติเราเปิดประตูไปแล้วเห็นภาพนี้เลยอย่างนี้ไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่ามันสวนพลังออกมาต่อให้มันเป็นภาพวาดหรือเป็นภาพแกะสลักก็ตาม
อืม
มันก็ให้ผลเหมือนกับน้ำเหมือนกัน
แล้วคือเรื่องทั้งเรื่องช้างมันก็มีหันหน้าไปหันหน้ามา
เออนั่นแหละมันจะควบคุมยากนิดนึงนะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราพยายามใช้อะไรที่มันเป็นกลางๆแล้วมันไม่ต้องคิดมากเอาแบบเรียบๆถ้ามันไม่มีมันก็ไม่จำเป็นก็เอาออกก็แค่นั้นเองอย่าไปคิดจุกจิกกับมัน
อืม อืม
นะพยายามเลือกอะไรที่มันซิมเพิลเขาบอกว่าน้ำเนี่ยภาพน้ำไม่ควรใช้
อืมค่ะ จ้ะ
นะเราก็เลี่ยงไม่ใช้ใบบัวเรือ เราก็เลี่ยงไม่ใช้
อืมง่ายกว่า
มีภาพอย่างอื่นเยอะแยะ
ค่ะ อืม
อย่าไปซีเรียสกับมัน
ค่ะก็วันนี้เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะน่าจะถูกใจ
เออ
FC แฟนเพจของเรานะคะ
เอาไปใช้
ต้อง จ้าเนาะ
แล้วก็ทำค่อยๆทำไม่ต้องรีบอยู่มาตั้งนาน
อืม
ไม่เป็นไรเลย
ค่ะ ค่อยๆทำ
เออ
แล้วก็โรงเรียน
ทำบ้านให้สะอาด
ทุกวันเลยนะ <laughs> โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่แล้วก็มาเรียนเรื่องอื่นๆกัน
เออ นะแล้วก็ที่สอนย้อนหลังไปดูเนี่ยอันนั้นเป็นพื้นฐานขั้นต่อไปแล้วเดี๋ยวเวลาเราคุยกันเรื่องดาวเรื่องอะไรจะได้เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืมเออคนดูเยอะเหมือนกันป๋าเริ่ม
เออ
เขาบอกว่าเข้าใจมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นทีนี้เรากำลังจะเดินหน้าพัฒนาไป
เออนั่นแหละ นะ พอละเนี่ยเหมือนที่ป๋าบอกไง3อย่างหาหมายเลขตัวเองเป็น
อืม
รู้ทิศ
จ้ะ
นะต่อไปก็รู้บ้านตัวเอง
ค่ะ
นะมันก็จะเป็นฮวงจุ้ย
อืม และเดี๋ยวเราก็จะ หา ตอนพิเศษพิเศษอื่นๆ
มาสอนใช่ใช่
เห็นป๋าบอกจะพูดถึงเรื่องเตาด้วยเนาะว่างๆ
เรื่องเตาเรื่องครัวเรื่องโต๊ะกินข้าวเมื่อดีอาจารย์กำชับไว้อาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์
จ้ะ อืม
นะอาจารย์ก็อยากให้มีความรู้มากขึ้น
ท่านก็อนุญาต
ได้
และก็ติดตามรายการเราต่อไปแล้วกันวันนี้ป๋ากับตาโตก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ไปก่อน สวัสดีครับ <coughs> บายบาย